อปฺปตฺโต โน จ อุลฺลเป เมื่อยังไม่ถึง ไม่ควรพูดอวด การพูดอวดคือการพูดเกินความจริง เพื่อให้คนอื่นเขายอมรับนับถือตนเอง เป็นการพูดยกตนเองให้คนอื่นชื่นชม เช่น โอ้อวดคุณสมบัติของตนเองเกินความจริง เพื่อให้คนอื่นเขาทึ่งหรือชื่นชมเป็นต้น การพูดอวดเช่นนั้นไม่เป็นผลดีต่อตนเองเลย เพราะเมื่อคนอื่นเขาจับได้ว่าเราแค่พูดโอ้อวดเกินจริง จะทำให้คนอื่นเขาไม่ยอมรับนับถือเราอีก มองเราเป็นคนเหลาะแหละละหลวม ดังนั้นจะพูดอะไรต้องคิดให้ดี อย่าพูดอะไรเกินความเป็นจริง ถ้ายังไม่ถึงจุดที่ควรพูด เช่น กำลังเรียนปริญญาเอกอยู่ ถ้ายังไม่จบก็อย่าไปพูดว่าตนเองเป็นด็อกเตอร์ หรือไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ถ้ายังไม่สำเร็จ อย่าพูดโอ้อวดในเรื่องนั้นๆจนเกินงาม เพราะคำพูดโอ้อวดเช่นนี้จะทำให้เราเสียคนได้